สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ มากลับมาต่อกันที่คลิปส่องกันละกันนะคะ มากันที่คลิปส่อง ส่องคนรักเก่า How are you นะคะ คนรักเก่า How are you อาจารย์ส่องเป็นธาตุนะคะ ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูให้เป็น guideline ดูเพราะไม่มีอะไรจะดู มานั่งส่องเขากันนะจ๊ะ มากันที่ธาตุแรกก่อนค่ะธาตุ ธาตุลม ลมคือเมถุนตุลกุมค่ะ ส่องคนรักเก่า คนรักที่เลิกไปแล้ว คนรักที่เขาเงียบๆไป คนรักที่เขาหายจากคุณไปโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรประมาณนั้นน่ะนะจ๊ะ มาส่องกันนะคะ อ่าคำถามข้อแรกนะคะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะคะลมจ๋าเมถุนตุลกุมส่องสนุกสนุกอย่าซีเรียสอย่าอินกับเขามากนะจ๊ะหนูจ๋ามาดูซิว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง อ่ะ มาส่องเขาสถานการณ์ของคุณนะตอนนี้นะ ความรู้สึกของคุณนะจ๊ะ ความรู้สึกของคุณ The Star คุยกับราศีกุมหรือคุณเป็นกุมอยู่จ๊ะ คุณเป็นกุมอยู่หรือเปล่า อ่า สถานการณ์ของคุณ ว้าว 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 อ่ะ สถานการณ์ของคุณ อ่ะ The Star มาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวคุณเอง The Star เป็นไพ่ที่ดีมากๆ ราศีเป็นไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ The Star คือลักษณะการเริ่มต้นใหม่กับชีวิต การมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต คือคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่เปล่งประกาย เป็นคนที่เปล่งประกายเลยทีเดียวนะจ๊ะประมาณเหมือนอาจจะเป็นเน็ตไอดอลอาจจะเป็นอะไรอ่ะอาจจะเป็นยูทูบเบอร์อาจจะเป็นใครก็ได้ที่คนรู้จักเยอะๆอ่ะไปไหนมีแต่คนรู้จักอะประมาณนั้น The Star คือการฟื้นฟูความหวัง การฟื้นฟูรักษาจิตใจ การดูแลตัวเองและดูแลผู้อื่น การเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะ ถ้าความรู้สึกของคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความหวังใหม่ที่เกิดขึ้นในใจ อาจจะเริ่มเรือนเรือเรือนรางคนเก่า คนเก่าๆที่เคยเคยคิดถึง คนเก่าๆที่เคยวนเวียนในชีวิต คนเก่าๆที่เคยไปไปกับกับคุณเริ่มที่จะนิ่งขึ้นและมองความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้ว แต่ในบางครั้งคุณยังรีรออดีตที่ผ่านมาคุณยังรีรอนะ รีรอเฝ้าหวังในใจเล็กๆลึกๆในใจ อยากให้ใครคนหนึ่งกลับมากลับมาพูดมาคุย มันมีโอกาสที่จะกลับมานะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะทักคุณมาหรือคุณจะใจอ่อนทักเข้าไปก็เป็นได้ อาจจะได้เจอได้เจอกันเป็นตัวเป็นๆเลยก็ได้นะจ๊ะหนูจ๋า เพราะว่าไพ่ของ Ace of Wands เป็นลักษณะของการได้ มันมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวไหนขอดูเซมันคืออะไรจ๊ะ มันคืออะไร คุณทักเข้าไปยัง หรือเขาทักคุณมาหรือยังจ๊ะ นะจ๊ะ อืม เออ คนที่คุณเดินจากมาหรือคุณเดินจากเขามาหรือใครก็ตามที่เดินจากคุณไปเนี่ยอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าคุณมีกี่คน บางคนอาจจะมีหลายคนก็ได้ คนที่คุณรักน่ะ มีบางคนที่ยังผูกจิตผูกใจและเขาจะคนที่คนที่จากคุณไปเนี่ย เขาจะทักกลับมา ถ้าเขาไม่ทักคุณก็จะทักเขาเหมือนแบบ เออ ลองไปทักดูสินะ ว่าเขาสบายดีไหมอ่ะนะประมาณนั้นประมาณนั้น ในความสัมพันธ์ในความรักคุณเริ่มมีความรู้สึกใหม่ๆ ในด้านของอารมณ์ความรู้สึก อะไรที่ไม่ชัดเจนพยายามบางคนบล็อกกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ บางคนบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกทุกอย่างที่เป็นไปได้ แต่คุณจะมีความรู้สึกรักเข้ามาหรือความรู้สึกดีๆเข้ามาในดู Ace of Cups ซิขออีกสักใบสิจ๊ะ The Star ลมไหนขออีกสักใบให้กับลมสิจ๊ะ คุณอีโก้สูงอ่ะ คุณกับรักตัวเองความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็เป็นได้ และคุณมีความค่อนข้างจะจะคิดว่าตัวเองมีดีอ่ะ มีดีจะอวดเก้าถ้วยเป็นความรู้สึกที่ ฉันมีดี ฉันสวยเลิศเชิดหยิ่ง ฉันมีของดี <laughs> คือมั่นอกมั่นใจมั่นหน้าอย่างเงี้ย <laughs> โอเคว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้า เออ โสดก็โสดแบบสวยๆรวยๆเท่ๆ อยู่คนเดียวก็ได้ ไม่มีใครก็ได้ ฉันมีคนคุยเยอะ อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่จริงๆ คนคุยที่คุยน่ะ ที่เขามาคุยน่ะ มันจะมีสักคนไหมที่จริงใจหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะ ค่อนข้างคุณเป็นคนดูตัวเองซิ ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกันนะเราอ่ะนะเราอ่ะ ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะลมนะ มีคนเข้ามาเยอะมาให้เลือกของไม่มีขาดแล้วค่ะ แต่คุณเป็นคนที่จะเอาหรือเปล่านั้น คือฉันสวยเลิศเชิดหยิ่งใช่ป่ะ คุณค่าที่ใครจะมาคู่ควรกับฉันมันก็ยากใช่ป่ะ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่ที่มีอารมณ์ความรู้สึกอีโก้มันจัดเต็ม มารักตัวเอง มาดูแลตัวเอง อยู่ใน safe zone ตัวเอง อยู่กับที่ตัวเองก็ได้ แต่ยังมีความเครียดในความกังวลจิต กังวลใจในอะไรก็ไม่รู้ในขอดูซิขอดูสักใบดินอนไม่หลับจิตตกมันดึกดึกเดินเดินตื่นขึ้นมาเครียดเนี่ย มีความคิด มันนอนไม่หลับลึกอ่ะ มันหลับแบบเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นอะไรอย่างเงี้ยน่ะ มีคนเก่าๆจะกลับมาจริงๆนะ Two of Pentacles เออไพ่ใบนี้มาเตือนว่าหนึ่งคนเก่าๆยังวนเวียนป้วนเปี้ยนในชีวิตยังไม่ห่างหาย ยังไม่จากไป คุณอาจจะยังมองเห็นเขาเขาโพสต์เฟซบุ๊กโพสต์ไทม์ไลน์เขาอาจจะมาไลค์คุณ คุณอาจจะไปไลค์เขายังวนเวียนกันอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าในบางคนในบางคน ถ้ามีคนในความสัมพันธ์เยอะๆสับรางดีๆนะจ๊ะ รถไฟจะชนกันนะจ๊ะอีหนูจ๋าเออแล้วก็ค่อนข้างมีความกังวลเรื่องเงินบ้าง จริงๆเงินมันพอใช้อยู่แหละ แต่มีความกังวลไง มีความกังวลใจในหลายๆเรื่องไหนขออีกสักใบดิจ๊ะ คิงโอ้ยเงินเมเงินเมชีวิตก็ดีอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองความสัมพันธ์ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้กลับมาก็คุยไม่กลับมาก็ไม่คุยไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับอะไรประมาณนั้นแหละอะไรประมาณนั้นเออประมาณนั้นนะใจหนูจ๋าอ่ะมาดูเซเขาคนนั้นของคุณล่ะ เขาคนนั้นของคุณสถานการณ์ของเขาเป็นยังไง สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงเขาคนนั้นของคุณเนี้ย สถานการณ์การเงินการตัวเขาเองเป็นยังไง ไหนอาจารย์ดูซิ The Wheel of Fortune เขาได้งานใหม่มีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะ The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะอาจจะมีความมั่นคงในเรื่องของฐานะการงานการเงินให้ขอดูสักห้าใบอดีตที่ผ่านมาเขายังรู้สึกอยากกักคุณไว้เขาเจ้าชู้คนคนนี้ค่อนข้างเลือกเยอะเจ้าชู้นะจ๊ะค่อนข้างมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์หลายคนแต่เขาไม่เลือกอ่ะเขาไม่เลือกเขาเลือกเยอะเลือกมาก เขาก็มีความรู้สึกสิบดาบเขาเจ็บกับใครใครทำให้เขาเจ็บ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ไม่เลือกแต่มันจะมีคนในใจของเขาอยู่คนหนึ่งซึ่งสร้างความเจ็บปวดร้าวรานให้เขาทีเดียวเชียวค่อนข้างจะเหมือนอีโก้ก็จัดเต็มเหมือนตัวเลือกก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างจะอยู่ในพื้นที่ของเขาเองและมีความสัมพันธ์เข้ามาใหม่ๆมากมายการงานค่อนข้างจะหนักเหนื่อยอยู่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาปัญหาอุปสรรคในด้านของการงานค่อนข้างเครียดค่อนข้างจิตตกหรือบางคนตกงานเลยทีเดียวนะบางคนนะแต่ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าเขา เขาอาจจะได้งานใหม่ที่ดีก็ได้อะ เขาคิดถึงคุณไหมเออมาดูซิเขาคิดถึงคุณไหมลมเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะตกลงมาแล้ว เขาคิดถึงคุณไหมเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าในบางคนมีครอบครัวแล้วบางคนเป็นคนรักครอบครัว รักครอบครัวมากเขายังมีความรู้สึกถึงยังคิดถึงอยู่คิดถึงคิดถึง แต่เขาพยายามปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึกเพราะเขาเป็น The Emperor ชอบสั่งชอบ control เขาชอบให้คนง้อมากกว่าที่จะไปง้อคนอื่นเออเขาเป็นคนที่ชอบให้คนเข้าหาชอบคนยืนสรรเสริญเยินยอคนที่คุณคุยอาจจะแก่กว่าคุณก็ได้เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมคุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีเมษ ธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคุยกับคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้รักเยอะมากมายคนนี้ชอบสั่งชอบ control ชอบให้คนเอาใจชอบให้คนง้องอนประมาณนั้น เขาคิดถึงคุณอยู่ค่ะอืมเขามีคนใหม่เข้ามาหรือยังอืมเขามีคนใหม่เข้ามาหรือยังจ๊ะ ดูซิ The Empress ว้าวอดีตที่ผ่านมาเขามี The Empress อะเขามีแม่ของลูกเขาแล้วหรือเปล่าจ๊ะ เขามีคนใหม่เข้ามาไหมเขารอเขารออะไรอยู่นอรอเขามองดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่จัดเต็มในอีโก้ค่อนข้างเยอะเขาชอบวางแผนเป็นนักวางแผนเขามีการเดินทางเขามีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ แต่รักครั้งนี้ถึงเขาจะมีครอบครัวแล้วแต่เขาก็ยังไปกุ๊กกิ๊กกับชาวบ้านนะจ๊ะจากที่มองเห็นแล้วก็ยังมากุ๊กกิ๊กกับคุณด้วยเขารอคอยค่อนข้างจะอืม ใครคนใดคนหนึ่งไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจ๊ะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แต่เขายังไม่ถูกใจ คนที่คนคุณน่าจะเป็นคนที่ถูกใจสำหรับเขา คือไปแล้วแล้วมันไม่ถูกใจ คนเข้ามาเยอะอยู่แต่ก็ไม่เลือกหรอก คนคนนี้เลือกเยอะสเปคเยอะประมาณนั้น และคนที่เข้ามาเขาก็ไม่ได้ให้การพัฒนาหรือเขาก็คุยไปงั้นๆไม่สานสัมพันธ์อะไรมาก เพราะงั้นคือคุณคือคนที่เขาคิดถึงอยู่ คุณคือคนที่ใช่ แต่จะให้เขาง้อคุณไหมเขาก็ไม่ง้อคุณหรอกนะ ถ้าอยากได้เขาหรือถ้าอยากคุยกับเขาก็ไปง้อเขา แต่บางคนเขาจะยังวนเวียน เขาจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังอยู่ เขายังวนเวียนปวนๆเป็นเปลี่ยนในการโพสต์ไทม์ไลน์ในการโพสต์เฟซบุ๊กเพื่อให้คุณรู้ว่าเขายังอยู่ เขายังไม่ได้ไปไหน เออเขาอยู่ตรงนี้ เขายังมีความคิดถึง เขายังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่ แต่เขาด้วยความที่เขากลัวเสียฟอร์ม เขาจัดเต็มคนนี้อาจจะมีอายุมากก็ได้นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างกัน ต่างกันด้วยอายุ ต่างกันด้วยระยะทาง รักทางไกล ต่างอำเภอ ต่างหมู่บ้าน ต่างจังหวัดอย่างนี้ได้นะจ๊ะ อืม อะไงต่อ อ่า อ่า ยังไงต่อ อ่ะคำถามอีกหนึ่งคำถาม เขา จะอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เออ เขาอยากทำอะไรไหม เขาอยาก take action ไหม เขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากทำไหม เขาอยากทำไหมคะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ เขานิ่งเฉย เขาไม่แน่ใจในตัวคุณแล้ว เขาเพราะเขารู้ตัวว่าเขามีคนของเขาแล้ว และเขามีตัวเลือกเยอะ เขาต้องอดทน เขาเจ็บในความสัมพันธ์ เขาถามว่าเขาอยากทำอะไรไหม เขาอยากเหมือนกัน แต่เขาไม่ทำหรอก เขาอยากจะมาง้อคุณหรือมาทักทายคุณมาพูดกับคุณ แต่มันดูเสียฟอร์ม ฟอร์มเยอะ เสียฟอร์ม เสีย self เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งการที่มามาเสียฟอร์มตรงนี้ กับเขาเดินไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ มันก็น่าจะง่ายกว่า แต่เขาต้องอดทนอย่างมาก เขานิ่งเฉย และค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง คนคนนี้เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง อะไรที่มันไม่ได้ดังใจเขา เขาก็ไม่สน เขาคิดว่าเขาก็มีดี คุณก็มีดี คุณเป็น The Empress เขาเป็น The Emperor เพราะฉะนั้นคุณเขาเอาคุณไม่อยู่ค่ะ เขาคิดว่าคุณจะง้อหรือเขาคิดว่าจะเอาคุณอยู่นั้นเป็นไปไม่ได้จ้ะในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ ร่มเมถุนตุลกุม ดูเป็น guideline ดูเป็นสนุกสนุกอะ ขออีกหนึ่งใบ คุณล่ะจะมีคนใหม่เข้ามาไหม ขอใบเดียว ขอใบเดียว คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมจ๊ะ มีคนใหม่เข้ามาไหม ไม่หรอก ถึงคุณมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ชอบหรอก คุณไม่ คุณไม่พร้อมจะเริ่มต้นกับใคร คุณยังคงเสียใจและคงคิดถึงคนเก่าๆที่อยู่ในใจของคุณ คุณ มันมีความรู้สึกว่าคนที่ใช่มาไม่บ่อย คนแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ดีกับคุณมาก เขาอาจจะไม่ได้รักคุณ เขาอาจจะไม่ได้แคร์คุณเยอะ แต่คุณมีความรู้สึกคุณ เขาคือสเปคของคุณ เขาคือคนที่ใช่ของคุณ เขาคือคนที่คุณตามหามาเนิ่นนานประมาณนั้น คุณเลยรู้สึกถึง ใจของคุณยืนกับคนนี้ไม่ไปไหนเลย ประมาณนั้นนะจ๊ะหนูจ๋าโอเค สนุกสนุกนะจ๊ะ บอกแล้วว่าส่องสนุกสนุก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ